แต่พูดทางที่หน้ากล่าวมาเอาเอามาจอะตรงนี้ไหมไปเอาเรื่องงากบไปเลยหรอคะขอบคุณอยากทอะไมคะันเป็นตลกอ่ะเนาะอี่เขีนมาลูกันใช่หาก็อปีหนึ่งภาพยนตร์นะฮะเกี่กับ สารคดีก,กับนักกีฬาอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างที่ทราบกันว่าสิ้นปีนี้เราเป็นเจ้าภาพกับการจัดแข่งกีฬาซีเกมแล้วเราเป็นเจ้าบ้านด้วยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าได้มีโอกาสเขาเรียกว่าสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนดูเพราะว่าโดยส่วนตัวเนี่ยก็รู้จักกับนักกีฬาทีมชาติหลายคนแล้วก็เคยได้ยินเรื่องราวมาแล้วแขกก็เชื่อว่าหลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่เคยรู้ เกี่ยวกับเรื่องเราล้วนะว่ากว่าจะมาเป็นนักกีฬาทีมชาติได้นี่อะไรเงี้ยความยากเนี่ยมันต้องพุ่งเทอะไรบ้างครับเป็นกนใจาถูกต้องถูกต<ป>้องฮะก็อยากให้คนมาดูกันเยอะๆเพราะว่าท้ายสุดแล้วปีนี้หลายคนจะคิดว่าเราเป็นเจ้าบ้าน <ฮะ S 1> ความรู้สึกเป็นยังไงแขบอกเลยฮะนักกีฬาแทบทุกคนอยากได้เหรียญทองย้ำนะฮะเหรียญทองที่ประเทศตัวเองเป็นเจ้าภาพ เพราะว่าเป็นความภาคภูมิใจมากมากครับก็ถามว่ากดดันกันไหมก็น่าจะกดดันกันหลายคนเลยเพราะว่ามันเราเป็นเจ้าความเป็นเจ้าภาพแบบเนาะแต่ท้ายแล้วสุดเชื่อว่าแขกว่าทุกคนทาเต็มที่ครับฝากเชิญชวนฝากเชิญชวนนครับก็อยากฝากเชิญชวนทุกคนนะฮะมาดูภาพยนตร์กันเยอะๆนะฮะโดยเฉพาะบอกเลยว่าเด็กๆฝากไปถึงสถานเอ่อเาเรียกว่าสถานการศึกษาหลายๆที่นะฮะถ้ามีโอกาสอยากให้พาเด็กๆมาดูนะให้เห็น อีกพาร์ทหนึ่งว่าการเป็นอาชีพนักกีฬาอย่างเงี้ยจริงๆแล้วมันมีคุณค่ามันทรงคุณค่ามากแค่ไหนแล้วก็แต่กว่าจะอยู่จุดนั้นได้มันมันต้องผ่านอะไรมาเยอะแยะเพราะว่าอันนี้ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะที่สามารถอินสปายให้แบบว่าคนหลายๆคนได้นะก็อยากฝากด้วยครับอยากฝากมาดูกันเยอะๆเลยครับเรื่องนึงล่าสุดที่ก็ออไลฟ์คือสดแ้วรอนะถ้าวรามีคนยืมเงินยืมสบายต้นสี่หรอฮะ ก็จะรู้ไหมคะไปไปต่อยังไงทีไม่ทราบค่ะเพราว่ามีแบบนั้นเกิดอากันปัิญาการว่าเราเป็นมือกานานแล้วนะก็จริงๆค่ะก็ได้ยินมาค่ะว่าว่าว่าเอ้ยเกี่ยวอาจจะเป็นเกี่ยวกับการไปทําธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งแขกก็ไม่ทราบแน่ชัดอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าส่วนมากเวลาคุยกับพี่หอมคุยกันเรื่องลูกอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าค่ะไม่่ปปรรึกษาเือง มาเรื่องชีวิตของต้นหอมนะคะเรื่องเดียวที่จะปรึกษาคือเรื่องลูกแล้วก็หมาที่บ้าน,นะคะ่ะไม่ปกริจริงๆแล้วอะถ้าผู้ตกลงแหละแขจ,จะอยู่ในจุดที่ทเข้าใจคนเป็นพี่ชายกับน้องชายไหมที่แบบเออก็มันมันเลยจุดคําว่าเพื่อนไปละไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักเรื่องการงานอะไรเงี้ยพี่หอมนี่ก็คือข้ามข้ามรัศมีแขกไปเลยวุฒิภาวะของีแขเนี่ยก,ยก็คือเอาดีง่ายๆก็คือ ความคิดของอีแขะมันมัน,ม,นมันพี่หอมเขาเหนือกว่า<ช>เออในเรื่องประสบก,การณ์ในต่างๆในเรื่องความคิดเพราะฉะนั้นเขาจะไม่ถามเราเลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่พี่หอมจะถามแขเนี่ยก็คือเรื่องลูกเรื่องลูกเรื่องครอบครัวหมาที่บ้านแม่บ้านเออแขจะรับบทหน้าที่ตรงนั้นไปไ<ม>อะไรเงี้ยพอเจอเรื่องแบบนี้เข้าไ,ไปยืมเอเอาจริงจริงไม่ห่วงเพราะรู้ว่าเป็นคนที่จัดการอะไรเรื่องกับพวกนี้ได้ห่วงเรื่องเดียวคือ ตีกับลูกทุกวันนี้จริงเรื่องเดียวที่ห่วงเลยก็คือเรื่องตีกับลูกอะไรแบบนี้มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยที่แขห่วงเพราะฉะนั้นเรื่องธุรกิจเรื่องอะไรอย่างแขจะไม่เข้าไปยุ่งไม่ได้ไปสนเรียกได้ว่าอย่าว่าไม่ต้องเข้าไปยุ่งหรอกแทบไม่ได้จะสนใจอะไรเลยด้วยซ้ํามีอัปเดตไหนมีถามแขไม่ออกความเห็นใดๆทั้งสิ้นไม่พูดอะไรใดๆทั้งสิ้นรับฟังอ่าระบายเสร็จไปปุ๊บแล้วก็ใกล้วันเกิดลูกละห้าธันวาก็อ่ะวันเกิดลูกทําอะไรแล้วก็ ผ่านไปข้ามต่อไปเลยสงสัยว่าเอ้ยมันเคสเดียวกันไหมกับข่าวใหญ่ๆไม่น่าจะใช่ไม่น่าจะใช่อันนี้แต่เรื่องนี้ขอยืนยันได้ว่าไม่น่าใช่เพราะสังเกตแล้วทุกครั้งที่เวลาพี่หอมอกหะบอกเลยว่าแขแทบจะแทบจะไม่มีบทบาทหรือว่าเราอยู่ในนั้นเลยเอะไรอย่างเงี้ยแครเสียดายไทนไหมเพราะมันตั้งสี่ล้านค่ะแค่ว่าทุกคนเสียดายแหละในเรื่องในเรื่องในเรื่องของเงินอะไรอย่างเงี้ยเพราะถ้าอย่างเป็นน้องเงี้ยเราเห็นมาค่าเทอมลูกค่าอะไรเวลาแครมองแครม,มองแบบนั้น ค่าเทอมลูกค่าอะไรสิ่งที่พี่หอมต้องดูแลน้องดูแลบ้านดูแลแม่อะไรเงี้ยก็ก็ถามว่าเงินตรงนั้นน่ะถ้าพี่หอมเอามาใช้จ่ายในชีวิตได้เงี้ยแค่ว่ามันมันก็มันก็จะทาให้พี่หอมมันสบายขึ้นเลยแหละแสดงว่าไว้ใจได้ว่าก้อนนี้มันต้องกลับมาคืนต้นหอมแน่นอนอยากบอกคุณต้นหอมว่าเหมือนเดิมมีจัดการตามสบายของมีเลยค่ะเออนะคะเออแล้วถ้ามีเหนื่อยเรื่องนี้เ,<อ>เรามีเลี้ยงลูกไม่ไหว เดี๋ยวเลี้ยงเองค่ะออปองเอามาไว้สักอาทิตย์หนึ่งก็ได้อยากให้เขาลองใส่ทำไมเพราะหมายเขาปุ้ในทำนองปองปอง,งว่าน่าจะไม่ได้คืนแล้วล้วาวส่วนตัวความสนิทมากๆนะแขพอบอกว่าปงละเออไม่ได้แขจะไม่ให้กำลังใจเลยเขารู้ว่าเขาตัดสินใจได้ละเขาจัดก,การกับตัวเองเลวลาเขาถึงพูดว่าเอ้ย รับรู้เข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้นและรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นแขกไม่หว่วงละมันไม่ได้ไปเวอร์ชันมานั่งร้องไห้หรือว่าอะไรถ้าอย่างนั้นน่แขกคง,งห่วงเวอร์เอร์ชันแบบนั่งเครียดแบบแขกมาเอาลูกไปหน่อยแบบไม่ไหวช่วงนี้เครียดอันนั้นอะห่วงแต่ถ้าคิดวิเคราะห์แยกแยะขบยอทุกอย่างเรียบร้อยเสร็จปุ๊บอันนั้นคืออ่ะสบายหายห่วงที่แขกมาจะถึงขั้นดําเนินคดีไหมคะอุ้ยอันนี้ไม่รู้เลย ฟังมาและยังไม่เคยได้ย,ยดินอะไรจากเรื่องนั้นอันนี้แขกไม่ทราบจริงๆแขกเป็นคนในรอของการที่เราพอรู้เาพอร่ที่ออกไปอันนั้นไม่รู้เลยอันนั้นไม่รู้เลยเพราะเรื่องธุรกิจแม้กระทั่งคีมลูเกอีฟที่ขายอยู่ตอนนี้รวมถึงวีวาร่าเองยาสำหรับน้องหมีนะคะเอหรือว่าสเปรย์หน้าโกลนะคะแผ่นแปะอะไรของชีอย่างเงี้ยเชื่อไหมพี่ แขไม่รู้เรื่องเลยแขเดินเข้าไปบ้านอะไรเนี่ยใหม่ใหม่แล้วเรอเออเออลองเอาไปใช้นะอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะเราพูดว่ากับน้ำพริกก็สื่อ่แครก็ด้วยนิดนึงงเราก็มีมวยอะไรเงี้ยเอาจริงมันชีวิตแขมันก็อยู่กับงานงานงานอะไรเงี้ยพอว่างจากงานเราก็มีโอกาสล้วก็อยากไปหาลูกแล้วที่สําคัญก็สามีมาไทยด้วยช่วงเนี้ยไม่เริ่มเหรอเล่าเหรอคะไม่ไม่ไม่บอกเฉยๆมันก็เลยรู้สึกว่าในจะลูกในจะสามีเอยธุรกิจเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ ลิ้นึงค่ะเราเรี้ยวเราเลี้ยวลอยขึ้นไปค่ะค่ะเราเรียบร้อยขึ้นไปย้ายกลับไปไหวอีกค่ะพี่ใหม่แล้วจะไปเชียงใหม่ค่ะมาทุบหรอฮะทุบเชียงใหม่หรอบรรยากาศมันดีสวดมนต์ข้ามปีกับเราเออคิดอะไรกันนะขาวดซอยไหนขางวอกอาบไว บปใต้เจ้าไปอากาศดีแล้วปกป้องก็ไปเชียงใหม่ด้วยใช่เพราะว่าสามีก็เดี๋ยวเขาไปเซอร์เบตกับเพื่อนแล้วก็มันช่วงเวลาแค่ไม่กี่วันเองบินไปมันมันเสียดายอะเวลามันน้อยมันเปลือกค่าตัวค่ะแยกกันเขาดาวแยกกันเขาดาวค่ะเออแต่เขาก็ยังรักเรานะคะอ,อันนี้คือความรักของตัวเองตอนนี้เราก็ต้องพูดแบบนี้ไปก่อนสิครับเออ อ๋อพี่เป๊กพี่เป๊กเออ,เอ,อไม่บอกเลยแม่คะกับพี่เป๊กกี้ยังเลยฮะรู้เท่าทุกคนเลยเมื่อวานก็ไปวันเปิดตัวเพลงไอ้หน้าหมีมาก็ไปถึงออใช่แล้วแขก็ไปเกือบจะขึ้นเวทีละไปถึงก็ไปกอดไปกอดเสร็จปุ๊บก,กอดพี่เดฟดี้เซลฟี่นั่งดูพอนั่งดูเสร็จก็อ่ะถึงเวลาก็แยกย้ายเพราะว่าอีกวันทํางานเช้าออสามีก็รออยู่เพราะฉะนั้นตอนนี้ยังไม่ได้คุยอะไรกับพี่เป๊กกี้เลยแล้วก็อ่านเรื่องนี้ไม่โกหกก็ได้ ก็คือมีส่งหัวใจไปที่อินสตาแกรมแล้วก็บอกว่าก่อนนะคะแค่นั้นเลยเมื่อวานเขาก็ร้องไห้เลยอืเพราะว่าหลังจากนั้นแขกก็เหมือนได้รู้เท่ากับทุกคนยังไม่ได้มีการพูดคุยหรือว่าอะไรเป็นการส่วนตัวไม่ได้คุยไม่ได้เรื่องอะไรจริงไหมพอเป็นข่าวขึ้นมาเอาจริงๆก็สําสหรับแขกเนาะมันก็เป็นเรื่องราวปกติมันเป็นเรื่องของชีวิตครอบครัวแขกก็ไม่รู้เหมือนกันวันหนึ่งมันอาจจะเกิดขึ้นกับแขกก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมัน มัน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 สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องปกติแล้วพี่เป็กข็พูดว่าเหมือนแบบลองถามทุกคนที่เคยทํางานร่วมกับเขาได้ว่าเขาทางานต่ากขนาดไหนใช่เพราะว่าพี่เป๊กแขกเห็นตั้งแต่แขกอยู่สวีเดนตั้งแต่กิ๊กดูร้องข้างกาแพงตัวแขกมีโอกาสเข้าวงการบันเทิงแล้วก็เห็นชีวิตการทํางานของพี่เป๊กที่ทุ่มเทการทํางานมากสร้างบ้านสร้างทุกอย่างจนแบบว่าโอ้โหชีวิตพี่เป๊กสุขสบายขนาดนี้เราก็บอกเลยว่าเป็นคนหนึ่งที่ เอาจริงๆนะรู้จักมาเนี่ยพี่หอมเนี่ยที่เราเห็นโอ้โหคนสนิทแล้วพี่ลูกเกดที่เป็นแบบซูเปอร์วูแมนแล้วพี่เบกกี้ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่บอกเลยว่าทุ่มเทการทำงานที่เป็นคนซีเรียสเรื่องการทำงานมากต้องโปรเฟชชั่นอลทุกอย่างต้องเ๊ะเ๊ะนะเนี่ยเราเป็นเนี่ยเราเป็นคนนอกเราคิดไหมว่าเออแล้วจะเป็นนาัะพักแล้วจะมาฟ้องในตอนนี้เอาจริงๆแขบ,บอกเลยฮะว่ามันเป็นเรื่องปกติจริงๆมันอาจจะไม่ได้เกิดขึปป้นพี่เบกกี้คนเดียวก็ได้ มันอาจแต่อาจจะด้วยเพราะพี่ปิกี้เป็นคนมีชื่อเสียงนะฮะมันก็เลยมันก็เลยแน่นอนว่าเป็นข่าวออกไปแต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วก็เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ในสังคมปกติทั่วไปครับก็อยากให้กําลังใจออพี่ปิกี้เยอะๆครับแขกก็เชื่อว่าตอนนี้สิ่งที่พี่เป๊กต้องการที่สุดก็คือกําลังใจครับเพราะแน่นอนว่ามันมีรีเฟล็กซ์สะเทือนบ้างแหละเออแล้วเรา,เ,ราเพื่อนฝูงเราก็ช่วยกัน เนี่ยฮะให้กําลังใจกันแล้วเดี๋ยววันนึงเดี๋ยวก็กลับมาหายดีคอมเมนต์มันก็โต๊ะปีฝั่งนิทรอศบอกว่าฝั่งนิพรอศประมาณว่าเงินหมดแล้วหมดตัวแล้วกลับมาหาเด็กอันนี้ไม่เราไม่รู้ไงเราไม่รู้ลื่นตื้นลึกหนาบางว่าเฮ้ยเขาอยู่ตรงนั้นอะไรยังไงเราก็เลยไม่กล้าแล้วอีกอย่างใครจะคอมเมนต์หรือว่าอะไรทุกอย่างนะฮะตอนนี้ก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดหนึ่งเพราะอย่างที่บอกเรื่องมันอยู่ในชั้นศาลและมันขึ้นศาลแล้วเพราะฉะนั้นก็ต้อง ระมัดระวังกันเพราะเราไม่ได้เป็นผู้รู้จริงค่ะแต่เรื่องที่เราคือกันนี้คือเราไปให้กำลังใจสินค้าใช่ฮะ <c oughs> ก็มีบริจาคมีอะไรทําอะไรอย่างเงี้ยของแขไปเรื่อยๆแล้ว <c oughs> แต่แขก็ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้บอกว่าอะไรทำเงียบๆของแขส่วนมากแขกก็จะไปทางมูลนิธิองค์กรทําดีของแม่บุญแต่ก็เห็นพี่ไปช่วยมีแว่าซื้อของอ๋อใช่ครับก็พอดีมีลูกค้าติดต่อเข้ามาฮะเราก็เลยว่าเอ้ย เป็นเรื่องของการส่งอาหารสดเราก็จาัดก,การตรงนั้นเลยแล้วแขกก็ไม่ได้แค่แบบว่าเถ่ายทําถ่ายคลิปเสร็จแล้วเนี่ยแขกเนี่ยเอาเงินจริงๆไปแล้วเราก็เลยบอกเฮ้ยมันเป็นโอกาสดีเลยงั้นเดี๋ยวเราทําจริงๆเลยวันนั้นเราก็ซื้อของแล้วบริจาคไปจริงๆแล้วก็เดี๋ยวจะมีการติดต่อไปที่ตัวลูกค้าเองด้วยเราอยากเพิ่มอยากซือ้อยากซื้อนะฮะเป็นของสดเพิ่มไปตรงนั้นด้วยเพื่อที่ส่งไปภาคใต้ก็ ถือว่าเป็นการทํางานที่บอกว่าอะทาบุญไปด้วยเลยครับก็อยากให้กําลังใจนะฮะแล้วก็อยากให้สงขากลับมาฟื้นตัวเร็วๆเชื่อว่าทุกคนก็ยังรอตรงนั้นอยู่แล้วหลายๆคนก็ยังรอสงขากลับมาเหมือนเดิมแล้วก็แน่นอนฮะถ้าหากว่ากลับมาเหมือนเดิมแล้วมีโอกาสยังไงแขกก็จะกลับไปเที่ยวที่สงขาแน่นอนครับโอเคค่ะขอบคุณค่ะอินสตาแคร์ อไรกินไหมอะไกินไหมพี่แขกชอบมากเลยค่ะวันนี้เล็ก <heaven> ัน <entender it> <uffs>